ครับพามาชม ท่านแม่จะทำการแกงนะครับ ปลา นี่ครับเครื่องแกงครับ โอ้ใส่หอยตะลุ่มเลย เขาเรียกปลาอะไรนะไหมปลากระโจ
ปลาขะแยง
ปลาขะแยงครับ ไปซื้อมาที่ตลาดเมื่อกี้ครับ แม่ทำการก่อไฟครับ ใช้เตาถ่านนะครับ คือแล้วก็เนี่ยครับ เครื่องแกงก็จะมี ไคร้เนี่ยนะครับ เครื่องแกงทั่วไปนะครับไคร้หอมแดงกระเทียม พริก ข่ามีขมิ้นด้วยนี่
ใส่ขมิ้นด้วย
ใส่ขมิ้นด้วยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านะครับ เนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งเครื่องแกงของเรามีมะขามมีข่าเนี่ยนะฮะ นี่ครับปลาขะแยงเป็นอย่างนี้ฮะ ปลาปลาขะแยงปลาปลาปลาขะแยง
ตัวน้อย
ปลารสปลาขะแยงเนี่ยมันอย่างเลยนะแต่รสได้คลูนไหมนะ
ๆได้คลูน
นี่ปลาขะแยงครับตัวเล็กๆครับไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อกี้ นี่ครับ
ไปไม่ทันปลาใหญ่เหลือแต่ปลาน้อย
ได้ปลาขะแยงนี่ปลารสเด็ดเลยนะครับเวลาแกง ใส่มะขาม เอาละ ใส่เครื่องไปแล้ว มาดูวิธีการแกงแบบบ้านๆเลยนะครับ สูตรของแม่เองนะครับ บรรยากาศคือสุดๆตอนนี้หนาวครับที่สุรินทร์ตอนนี้ประมาณ ตอนนี้ประมาณน่าจะ สิบห้าสิบหกองศาเพราะเมื่อเช้าสิบสาม เราก็เอาเตามาตั้งข้างนอกหลังบ้านนะครับแล้วก็ มีอะไรปลามาซื้อที่ตลาดมาเมื่อกี้ก็เนี่ยทำการ
เครื่องครัว
ตั้งเตาครับเครื่องครัวเราก็ดีนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยหลังบ้านเราเลยฮะ ครบครับข่าตะไคร้เนี่ยเนี่ยก็ปลูกใหม่มาเรื่อยครับเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนผัดไปเรื่อยครับ โอ้ ตอนนี้หอยตะลุมมากครับแสบตาฮะ
แล้ว
เอาละครับน้ำเดือดแล้วครับตอนนี้
ปลาเราก็ล้างทำความสะอาดมาแล้ว
ปลานี่แม่ล้างทำความสะอาด เอาหนามออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใส่ไป ใส่ไปไม่ต้องคนนะแม่เนาะ
ไม่ต้องคนปลา
ส่วนใหญ่ถ้าเราแกงปลาเราอย่าคนครับใส่ไปแล้วก็ ปิดฝา
ใส่มะขาม
แม่โยนมา โยนมะขามอ่อนไปเลยฮะ ลูกมะขามแก่นี่แหละ ขามยังไม่สุก อ่าใส่ไปแล้วก็รอให้เดือดแล้วก็สุดท้ายมีใส่อะไรเพิ่มทีหลังไหมแม่
ก็ปรุงปรุงรสใส่กะเพรา
กะเพราไหม ปรุงรสแล้วก็ตบท้ายด้วยกะเพราเนาะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็
ใส่กะเพราหรือจะใส่ผักขะแยง
อ่าผักขะแยงก็ได้เลยกะเพราก็ได้ตอนนี้น่าจะ มีแต่กะเพราแล้วมั้งผักขะแยงไม่มีไหม
นี่
เอาผักขะแยงก็มีครับตอนนี้
ไปเก็บเอาก่อน
อ๋อ ผักขะแยงแม่ก็ปลูกไว้ฮะ ข้างๆบ้านเราเองฮะ เดี๋ยวไปใส่ซะหน่อยหนึ่งตอนนี้กำลังออกดอกสวยเลย หอมมากครับ นี่ครับแกงปลาส่วนใหญ่บ้านเราก็จะใส่ผักขะแยงครับ หอมครับ นี่ครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ โอเคได้ผักขะแยงแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่อ่ะโอเคผักขะแยงเอามาครับแม่ก็โยนลงไปเลยครับผมไปเอาผมไปล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักขะแยงลงไปในหม้อแล้วครับ กับกะเพราแม่ก็โยนลงไปแล้วเนาะ
อืม
อืมชิมเบิ้ง
อืมหอม
อร่อยไหมชิมหน่อย
ชิมดูชิมดูหอมมากเลย
ชิมดู ชิมกันนะ อืมอร่อยครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ปรุงเครื่องตามตามชอบ สักหน่อยก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่จานเดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบหนึงครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้ม ปลาขะแยงใส่ผักขะแยง ของแม่ครับสูตรเด็ดครับ เรียบร้อยครับน่ากินมากครับกลิ่นหอมแบบ สามบ้านแปดบ้านครับแล้วก็ปลาขะแยงเราได้มาพอสมควรก็แยกไป อ่าทอดครับอันนี้ผมหมักสูตรผมเองครับ อ่าปลาขะแยงหมักปลาร้าทอดครับโคตรอร่อยเลยครับโอเคครับ ขออนุญาตขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ